สวัสดีค่ะกระแสะข่าวดังมาแล้วค่ะแย่แล้วโควิดวันนี้เสียชีวิตสศพป่วยเข้าโรงพยาบาลพุ่งพวด1000รายแย่แล้วโควิดวันนี้ป่วยเข้าโรงพยาบาลพุ่งพวดทะลุ1000รายเสียชีวิต3ศพปอดอักเสบเกือบ300วันที่22เมษายน2567กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณาสุขรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายสัปดาห์ระหว่างวันที่14-20ถึงเมษายน2567ระบุว่า ผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลรายสัปดาห์จำนวน1,004รายเฉลี่ยรายวันจำนวน1 4 3รายต่อวันผู้เสียชีวิตรายสัปดาห์จำนวน3รายเฉลี่ยรายวันจำนวน1รายต่อวันผู้ป่วยสะสม9,593รายตั้งแต่1มกราคม2567เสียชีวิตสะสม72รายตั้งแต่1มกราคม2567ผู้ป่วยปอดอักเสบ292รายผู้ป่วยใส่ท่อหายใจ101ราย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะเวอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ